ยินดีต้อนรับกลับสู่ช่องของเรา วันนี้เราจะพาทุกคนมาดูรีวิวเชิงลึกของ Springfield Armory Hellcat ปี สองพันยี่สิบห้า ปืนพกขนาดกระทัดรัดสำหรับพกพาที่ต่อยอดชื่อเสียงจากรุ่นก่อนๆในด้านความน่าเชื่อถือความสะดวกในการพกและสมรรถนะสมัยใหม่ในสคริปต์วิดีโอนี้เราจะพูดถึงดีไซน์ภายนอกการจับถือการทำงานจุดเด่นเฉพาะตัวราคาโดยประมาณและสรุปความเห็นทั้งหมดแบบต่อเนื่องในพารากราฟเดียวตามที่คุณของั้นไปเริ่มกันเลย Springfield Armory Hellcat สองพันยี่สิบห้า ให้ความรู้สึกแบบ tactical ที่ดูพรีเมียมทันทีที่คุณหยิบขึ้นมา ดีไซน์ภายนอกมีการอัปเดตเล็กน้อย รักษารูปร่างที่กระทัดรัดคุ้นตา แต่ดูเฉียบและโมเดิร์นขึ้นกว่ารุ่นก่อน โครงโพลิเมอร์ให้ความรู้สึกแข็งแรงพร้อมลายจับที่พอดีมือ ให้ความมั่นใจโดยไม่บาดผิวเวลาพกซ่อน ปีนี้ Springfield ให้ความสำคัญกับเรนติศาสตร์อย่างชัดเจน เพราะส่วนโค้งของด้ามจับเข้ากับมือได้เป็นธรรมชาติและช่องเว้าด้านล่างโกร่งไกช่วยให้จับสูงขึ้นเพื่อคุมแรง recoil ได้ดีขึ้น สไลด์มี serration ลึกทั้งด้านหน้าและด้านหลัง ทำให้จับเช็คห้องหรือดึงสไลด์ได้มั่นคง finish ด้านสีดำแบบใหม่ดูเรียบเท่และช่วยเพิ่มความลื่นไหลของดีไซน์ โดยรวมถือเป็นการผสมผสานที่ลงตัวระหว่างความลับในการพกซ่อนกับความเป็นปืนยุทธวิธี แม้กระทั่งปุ่มควบคุมต่างๆ slide release ปุ่มปลดแม็กและก้านถอดปืน ก็จัดวางอย่างเป็นธรรมชาติใช้งานง่ายทั้งสำหรับมือใหม่และมือเก่า เมื่อคุณได้จับ Hellcat จริงๆ การควบคุมปืนคือจุดที่เห็นความเปลี่ยนแปลงชัดเจน น้ำหนักและ balance ถูกปรับให้อยู่ในจุดที่พอดี ทำให้ปืนบางมากสำหรับพกซ่อนแต่ยังมีน้ำหนักพอควรสำหรับลดแรงงัดปากกระบอก ไกของรุ่นปี สองพันยี่สิบห้า ลื่นขึ้นอย่างเห็นได้ชัดปลอกคมและ reset เด่นชัดทำให้การยิงซ้ำสะดวกและแม่นยำยิ่งขึ้น แป้นไกแบบใหม่ให้พื้นที่สัมผัสกว้างขึ้นเล็กน้อยช่วยให้ยิงได้มั่นคงขึ้นศูนย์ปืนยังคงเป็นจุดแข็งของ Hellcat โดยศูนย์หลังแบบร่องตัวอยู่ทำงานคู่กับศูนย์หน้าจุดเรืองแสง ช่วยให้เล็งเป้าเร็วและง่ายแม้ในแสงน้อย การดึงสไลด์ก็ง่ายขึ้นด้วยรูปทรงและสปริงที่ปรับปรุงใหม่ ซึ่งเป็นเรื่องดีสำหรับผู้ที่ชอบสไลด์แรงต้านไม่มาก ไม่ว่าคุณจะพกประจำวันหรือเอาไปซ้อมยิงในสนาม การควบคุมโดยรวมให้ความรู้สึกกระชับและมั่นใจมากขึ้น ในด้านสมรรถนะ Springfield Hellcat สองพันยี่สิบห้า ยังคงเอกลักษณ์เรื่องความแม่นยำและความเชื่อถือได้ในปืนพกไซส์เล็ก ระบบ recoil ที่ปรับปรุงใหม่ช่วยให้วงรอบการยิงนุ่มขึ้นและคุมปืนต่อเนื่องในแต่ละนัดได้ดี โดยเฉพาะเวลายิงเร็วกลุ่มกระสุนในระยะป้องกันตัวทั่วไปประมาณ เจ็ดถึงสิบห้า หลาทำได้แน่นและสม่ำเสมอหลายคนบอกว่าปืนให้ความแม่นยำเหนือกว่าขนาดตัว ลำกล้องที่ปรับปรุงมงกุฎปากลำช่วยให้ความแม่นยำดีขึ้นอีกระดับ การป้อนกระสุนและคายปลอกทำได้ดีแม้ใช้กระสุนหลากชนิดทั้งหัวกลวงหัวเหล็กหรือ เอฟ เอ็ม เจ ธรรมดาตัวปืนยังจัดการความร้อนได้ดีใช้ยิงต่อเนื่องหลายร้อยนัดโดยด้ามไม่ร้อนจนจับลำบาก Springfield ปรับสมดุลรุ่นนี้ให้เหมาะทั้งผู้พกซ่อนและผู้ยิงบ่อยอย่างลงตัวทั้งประสิทธิภาพและการใช้งานจริง ในเรื่องจุดขายเฉพาะตัว Hellcat สองพันยี่สิบห้า โดดเด่นหลายอย่างอันดับแรกความจุกระสุนยังคงเป็นหนึ่งในผู้นำของกลุ่มไมโครคอมแพครักษาความจุสูงในโครงที่บางมาก ซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของ Hellcat มาโดยตลอดรุ่นนี้ยังรองรับการติดตั้ง Red Dot Micro โดยไม่ต้องกลึงเพิ่มเติม รางใต้ลำกล้องรองรับไฟฉายหรือเลเซอร์ขนาดเล็ก ทำให้ปรับแต่งสำหรับป้องกันตัวได้หลากหลาย การปรับเรนติศาสตร์ใหม่ ทั้งลายจับ ไกที่ดีขึ้นและรูปทรงสไลด์ใหม่ ช่วยยกระดับประสบการณ์ยิงโดยไม่เปลี่ยนตัวตนของ Hellcat นอกจากนี้ Springfield ยังเพิ่มความทนทานของสไลด์และลำกล้องเพื่อกันสึก กันสนิมและรองรับการพกทุกวันในตลาดปืนพกซ่อนที่แข่งขันสูงจุดปรับปรุงเหล่านี้ช่วยให้ Hellcat ยังคงได้เปรียบ สำหรับราคา Springfield Armory Hellcat สองพันยี่สิบห้า คาดว่าจะอยู่ในช่วงที่คุ้นเคยของซีรีส์นี้ ราคาจะแตกต่างไปตามรุ่นเช่นรุ่นรองรับ Red Dot หรืออุปกรณ์เสริมอื่นๆ ส่วนใหญ่จะอยู่ในช่วงราคากลางของปืนพกซ่อน ทำให้เป็นตัวเลือกที่คุ้มค่าสำหรับผู้ที่ต้องการสมรรถนะดี ฟีเจอร์ทันสมัยและคุณภาพตามมาตรฐาน Springfield โดยไม่ต้องจ่ายในระดับพรีเมียม เมื่อเทียบกับการอัปเกรดที่ได้ในปีนี้ ถือว่าคุ้มค่ามาก สุดท้าย Springfield Armory Hellcat สองพันยี่สิบห้า คือปืนพกซ่อนที่ครบเครื่องออกแบบอย่างใส่ใจและปรับปรุงจากรุ่นก่อนในทุกจุดที่ควรปรับ มันกระทัดรัดเชื่อถือได้แม่นยำ และมีฟีเจอร์ที่มีประโยชน์ต่อการใช้งานจริง Springfield ไม่ได้ทำปืนใหม่หมด แต่ขัดเกลาสิ่งที่ดีอยู่แล้วให้ดียิ่งขึ้น ทั้งเรนติศาสตร์ไกการควบคุมและสมรรถนะไม่ว่าคุณจะเป็นมือใหม่ที่มองหาปืนพกประจำตัว หรือมือเก่าที่อยากได้ไมโครคอมแพครุ่นปรับปรุง Hellcat สองพันยี่สิบห้า ก็เป็นตัวเลือกที่ควรพิจารณาอย่างยิ่ง ขอบคุณที่รับชมอย่าลืมกดไลค์กดติดตามและคอมเมนต์บอกกันด้วยว่าต่อไปอยากให้รีวิวปืนรุ่นไหน